ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูแล็บก็จะมาพูดถึงในเรื่องของเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะคะบางคนอาจจะสงสัยว่าเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะจริงๆแล้วนะคะเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเนี่ยนักฟิสิกส์เราจะใช้ในการหาอัตราเร็วของวัตถุนะคะโดยเราจะนำแถบกระดาษไปติดที่วัตถุให้วิ่งผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเพื่อที่เราจะสังเกตจุดที่เกิดขึ้นบนแถบกระดาษนั่นเองนะคะ เราลองมาดูส่วนประกอบของเครื่องเคาะสัญญาณเวลากันก่อนเลยค่ะ เครื่องเคาะสัญญาณเวลาเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบอยู่ 5 ส่วนประกอบดังนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในส่วนประกอบที่1นะคะ ส่วนประกอบแรกคือขั้วเสียบสายไฟ จะมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นพอร์ตอะค่ะสำหรับต่อเข้ากับสายไฟดำแดงนะคะ ส่วนที่2 ตรงนี้นะคะจะเป็นคันเคาะ ลักษณะของคันเคาะเนี่ยจะมีปลายแหลมๆตรงนี้นะคะ คล้ายๆกับน็อต ซึ่งคันเคาะจะสามารถ เคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลง โดยคันเคาะของเครื่องเคาะสัญญาณเวลาจะเคาะ 50 ครั้งใน 1 วินาทีนะคะ ซึ่งเร็วมากๆเลยค่ะ3 จะเป็นที่สอดแถบกระดาษนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นเหล็กนะคะ ลักษณะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมแบบนี้ ไว้สำหรับสอดแถบกระดาษยาวๆ ต่อมา 4 ที่ปักเข็มหมุดนะคะ ที่ปักเข็มหมุดจะอยู่บริเวณนี้ไว้สำหรับปักกระดาษคาร์บอนไม่ให้กระดาษคาร์บอนเกิดการเคลื่อนที่ขณะที่เราทำกิจกรรมการทดลอง และ 5 คือองค์ประกอบภายในเป็นวงจรนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพวกเรานะคะจะทำกิจกรรมการทดลองเราจำเป็นจะต้อง จัดอุปกรณ์ให้อยู่ได้ตามรูปนี้นะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง มี 1 หม้อแปลงค่ะ ตัวนี้คือหม้อแปลงโวลต์ต่ำนะคะ 2 มีรถทดลองค่ะ 3 มีเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะคะ และ 4 มีแถบกระดาษค่ะ ซึ่งแถบกระดาษเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเส้นยาวนะคะ ให้เราคิดถึงเทปม้วนนะคะ คล้ายๆกันเลย เพียงแต่ว่า มันจะเป็นกระดาษ ทีนี้ วิธีจัดอุปกรณ์ให้เราสังเกตนะคะ เราจะนำแถบกระดาษเนี่ยมาติดเข้ากับรถทดลอง จากนั้นเรานำแถบกระดาษเนี่ยค่ะ สอดไปที่สอดแถบกระดาษ แล้วก็ลอดใต้กระดาษคาร์บอนนะคะ โอเค ลักษณะของ อุปกรณ์ที่เราจัดจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้แล้ววิธีการทดลองเราทำอย่างไรนะคะ เราจะสังเกตการเคลื่อนที่ของรถทดลองค่ะ เมื่อเราจัดอุปกรณ์เสร็จแล้วเรากดสวิตช์ของหม้อแปลง จากนั้นเราใช้มือของเราเนี่ยค่ะ ผลัก รถทดลอง เมื่อรถทดลองเกิดการเคลื่อนที่แล้วนะคะ คันเคาะตัวนี้จะเคาะอยู่ตลอดใช่ไหมคะ แต่รถของเราเคลื่อนที่แถบกระดาษเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะเกิดจุดขึ้นบนแถบกระดาษ บางคนสงสัยว่าจุดเกิดได้ยังไง เกิดจากตรงนี้ค่ะ ที่ครูอธิบายตอนแรกว่ามันจะมีเหมือนน็อตแหลมๆอะค่ะ ถ้าน็อตแหลมๆเนี่ยทิ่มลงมาที่กระดาษคาร์บอนใช่ไหมคะกระดาษคาร์บอนเนี่ย ก็จะมาโดนกับกระดาษของเราที่อยู่ด้านล่างทำให้เกิดจุดนะคะถามว่าบางคนบอกว่าถ้าเราไม่ใส่กระดาษคาร์บอนได้ไหม มันจะเกิดจุดไหม เกิดจุดเหมือนกันเพียงแต่ว่าจุดที่มองเห็นจะไม่ชัด เพราะฉะนั้นการใช้กระดาษคาร์บอนเนี่ยมันเป็นการช่วยให้เราสังเกตจุดได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้จากกิจกรรมการทดลองนี้นะคะ เราจะสังเกตอะไร เราจะสังเกตแถบกระดาษที่ได้ค่ะ ทีนี้มาดูภาพ2มิตินะคะ อันนี้เป็นเครื่องเคาะสัญญาณเวลาของครูนะคะ อันนี้เป็นกระดาษคาร์บอน ตรงนี้จะเป็นเหมือนน็อตนะคะ เมื่อเขาเคาะเนี่ย เขาจะเคาะโดนกระดาษคาร์บอน แล้วก็ไปโดนกระดาษของเราเป็นแถบกระดาษของเรานะคะ คราวนี้เมื่อเราผลักรถแล้วรถเกิดการเคลื่อนที่แล้วนะคะ เราก็จะได้แถบกระดาษตรงนี้ออกมา เราดึงแถบกระดาษบริเวณนี้ค่ะ ออกมาก่อนสมมุติว่าแถบกระดาษที่ครูทำกิจกรรมเนี่ยคือแถบนี้นะ ก็จะมีจุดเกิดขึ้นหลายจุดมาก ทีนี้สิ่งที่เราได้นะคะ สิ่งที่เราสังเกตได้จากแถบกระดาษมีอะไร อันดับแรกนะคะ ช่วงจุด คำว่าช่วงจุดคืออะไร คือเราจะนับจากจุดแรกมาอีกจุดหนึ่ง เราจะเรียกว่า1ช่วงจุด 1ช่วงจุดบอกเวลาว่าวัตถุเคลื่อนที่ใช้เวลา1/50 วินาที เพราะว่าใน1วิเนี่ย เครื่องเคาะเขาเคาะได้50ครั้ง แสดงว่าต้องมี50จุด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใน1ช่วงจุดจากจุดที่1มาจุดที่2เนี่ย เราจะใช้เวลา1ใน50 1/50 วินาที แล้วภาพถัดมา แล้วตรงนี้จะเป็นกี่ช่วงจุด วิธีนับนะคะ นับช่องว่างค่ะ 1 2 และ 3 แสดงว่ามี3ช่วงจุด 1ช่วงจุดคือ1/50 ถ้า3ช่วงจุดก็จะเป็น3/50 นะคะ นอกจากนั้นแถบกระดาษเนี่ยบอกอะไรเราได้อีก แถบกระดาษเนี่ย ถ้าเกิดว่าช่วงจุดเขาห่างกัน บอกได้ว่า รถเนี่ยมันดึงกระดาษเราเนี่ยเร็ว ใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาเขาเคาะเขาก็เคาะด้วยความเร็วของเขาเท่าเดิม เขาจะเคาะ50ครั้งใน1วินาทีเท่าเดิม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าจุดห่างหมายความว่ายังไง รถเราเคลื่อนที่เร็วสิ จุดมาเลยห่างๆ แต่ถ้าเกิดว่ารถเราเคลื่อนที่ช้าจุดมันจะติดติดกัน หรือจุดจะใกล้ๆกันนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ จากตะกี้เรามาดูแถบกระดาษเรานะคะครูยกตัวอย่างมาอยู่3แถบ ลักษณะของแถบกระดาษจากเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเนี่ยแถบที่1ให้เราสังเกตเลยนะคะว่าระยะห่างระหว่างจุดเนี่ย มันจะเท่าเท่ากันเสมอหมายความว่ายังไงถ้าเกิดว่าระยะห่างระหว่างจุดเนี่ยคงที่จะหมายความว่าอัตราเร็วที่รถทดลองเคลื่อนที่เนี่ยมีอัตราเร็วคงที่ไม่เกิดความเร่งนะคะส่วนแถบที่2ให้เราพิจารณาจุดนะคะทีนี้บางคนบอกว่าเราจะพิจารณาจากซ้ายหรือจากขวา ให้เราสังเกตที่ลูกศรตัวนี้นะคะ ลูกศรตัวนี้ ดึงมาฝั่งขวามือหมายความว่าเวลาเราดึงแถบกระดาษเราดึงขวามือเพราะฉะนั้นจุดที่เกิดจุดแรกจะเป็นจุดด้านขวา ไล่ไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสังเกตจุดแรกๆที่เกิด จะถี่ ติดกันเลยระยะห่างน้อยนะคะส่วนหลังๆระยะห่างจะเพิ่มมากขึ้นหมายความว่าช่วงแรกๆรถเคลื่อนที่ช้าช่วงหลังรถเคลื่อนที่เร็วบอกได้ว่าถ้าเกิดว่าระยะห่างระหว่างจุดเพิ่มขึ้นหมายถึงรถมีอัตราเร็วเพิ่มขึ้นแสดงว่าเกิดความเร่งนะคะ ส่วนภาพที่3เนี่ยถ้าเราสังเกตนะคะ จุดแรกของการเคลื่อนที่มาจุดที่2เนี่ยระยะค่อนข้างห่างกัน ถัดมาจะเริ่มใกล้ๆใกล้ๆเริ่มชิดติดกันนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้ว่าระยะห่างระหว่างจุดเนี่ยลดลงหมายความว่าอัตราเร็วเนี่ยมันลดลงนะคะแสดงว่าเกิดความหน่วงนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า เราจะมาเปรียบเทียบแถบกระดาษ2แถบ แถบ A กับแถบ B ถ้าเราสังเกตนะคะระยะระหว่างจุดช่วงแรกจะถี่ช่วงหลังจะห่างเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าระยะห่างระหว่างจุดของ B เนี่ยน้อยกว่า A เราสามารถบอกได้ว่าความเร่งนะคะความเร่งเนี่ยของ A มากกว่าของ B นะคะ โอเคทีนี้บางคนสงสัยว่าแล้วเราจะหาความเร็ว กับความเร่งได้จากแถบกระดาษได้อย่างไรนะคะวิธีการหานะคะเราก็หา ใช้สูตรทั่วไปเหมือนกับที่เราเคยเรียนมาเลยนะคะ การหาความเร็วเฉลี่ยของแถบกระดาษหาได้จากสูตรอะไรก็ VAV เท่ากับ S ส่วน T นะคะโดย VAV คือความเร็วเฉลี่ย S คือการกระจัดที่เคลื่อนที่ได้นะคะส่วนเวลา คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ซึ่งกำหนดว่า1ช่วงจุดเนี่ยค่ะ จะมีเวลาเป็น1/50 วินาที สังเกตนะคะ ถ้าครูจะหาอัตราเร็วตั้งแต่ช่วง A ถึง E เนี่ยค่ะ ช่วง A ถึง E อัตราเร็วเฉลี่ยจะเป็นเท่าไหร่ เราก็พิจารณาดูนะคะว่าจาก A ถึง E เนี่ยมีระยะทางเท่าไหร่ หรือมีการกระจัดเท่าไหร่ ก็คือ 7.2 นะคะ 7.2 แล้ว เวลาเป็นเท่าไหร่ เราก็นับไป 1 ช่วงจุด 2 3 4 แสดงว่าเวลาที่ใช้จาก A ถึง E มี 4 ช่วงจุด แต่ละช่วงจุดคือ1ส่วน50 เพราะฉะนั้นเวลาก็เลยเป็น4ส่วน50 วินาทีนั่นเอง จากนั้นเรานำมาแทนค่าสมการค่ะ S เป็น 7.2 T เป็น4ส่วน50 นะคะ คำนวณออกมาจะได้ 90 หน่วยจะเป็นเซนติเมตรต่อวินาทีนะคะ เนื่องจากว่าการกระจัดเนี่ยหน่วยเป็นเซนติเมตร จากนั้นนักเรียนค่อยแปลงเป็น 0.9 เมตรต่อวินาทีค่ะ วิธีการแปลงคืออะไร ถ้าใครจำได้นะคะ เซนติคือ 10กำลังลบ2 10กำลังลบ2ก็คือ1ส่วน100 พูดง่ายๆว่านักเรียนสามารถเอาตัวเลขตัวเนี้ยหาร 100 นะคะ แล้วก็จะได้หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีออกมาค่ะ อันนี้คือการหาค่าความเร็วเฉลี่ยของแถบกระดาษนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะหาค่าความเร็วขณะหนึ่งของแถบกระดาษหายังไง ถ้าสมมติว่านักเรียนจะหาขณะหนึ่งเฉพาะจุดนะคะ ย้ำนะคะ ถ้าเราจะหาเฉพาะจุด อย่างเช่นภาพนี้ครูจะหาเฉพาะจุด B สมการที่ครูใช้ ครูจะใช้เป็น VB หมายความว่าความเร็วณจุด B เท่ากับ S ส่วน T โดย S ครูดูจากไหนคะ เขาบอกว่าการกระจัดให้วัดคร่อมจุดนั้น วัดคร่อมจุด B ก็คือวัดตั้งแต่ A ถึง C นะคะ เพราะฉะนั้น A ถึง C ของครูเนี่ยก็จะมีค่าเป็น 2.4 เซนติเมตรนะคะ เวลาที่คร่อมจาก A ถึง C เนี่ย เวลาที่ใช้ก็มีอยู่ 2 ช่วงจุด เพราะฉะนั้นเวลาก็เลยเป็น2ส่วน50 วินาที โอเค จากนั้นนักเรียนนำค่าที่เราพิจารณาแล้วมาแทนค่าในสมการ ก็จะเป็น 2.4 หารด้วย2ส่วน50 นะคะ คำนวณออกมาจะได้ 60 เซนติเมตรต่อวินาที หารด้วย 100 ก็จะเป็น 0.6 เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะ อันนี้คือการหาความเร็วณขณะหนึ่ง ก็คือพิจารณาเป็นจุด ถ้าพิจารณาเป็นจุดให้เราวัดครอบ โอเคนะคะ ตัวนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะในการหาอัตราเร็วเฉลี่ยนะคะ จากจุด A ไปจุด B ถ้าพวกเราสังเกตนะคะ จุด A ถึงจุด B เขามีไม้บรรทัดมาให้นะคะ แสดงว่าช่วงนี้ระยะจะเป็น 7 เซนติเมตรนะคะ ส่วนเวลาเราก็นับช่วงจุดว่ามีกี่ช่วง 1 2 3 4 5 เวลามี 5 ช่วงจุดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเป็น5ส่วน 50 ระยะจาก A ไป B เป็น7เซนติเมตรเราก็จะหาอัตราเร็วเฉลี่ยจาก A ไป B ก็คือ7เซนติเมตรหารด้วย5ส่วน50คำตอบที่ออกมาก็จะเป็น70เซนติเมตรต่อวินาทีหรือ 0.7 เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะ เมื่อกี้นะคะเราได้เรียนรู้การหา อัตราเร็วเฉลี่ยแล้วก็อัตราเร็วณขณะหนึ่ง คราวนี้แล้วเราจะสามารถหาความเร่งจากแถบกระดาษได้อย่างไร ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราสามารถดูแนวโน้มได้นะคะว่า แถบกระดาษเนี่ยมีความเร่งหรือมีความหน่วง นะคะจากระยะห่างระหว่างจุดที่บอกความเร็ว เพราะฉะนั้นการหาความเร่งเนี่ยนักเรียนจะต้องหา3 step นะคะ เนื่องจากว่าสูตรของความเร่งคือความเร็วปลายลบความเร็วต้นส่วนด้วยช่วงเวลานะคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องหาความเร็วต้น หาความเร็วปลายออกมาก่อน แล้วหนูค่อยหาความเร่งจากสมการนี้ ค่ะ มาดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวอย่างข้อนี้นะคะ โจทย์ก็จะให้แถบกระดาษเรามา และให้เราหาความเร่งที่จุด E ค่ะ เรามาดูจุด E กันก่อนนะคะ ครูจะกำหนด A ห้อยด้วย E ก็คือความเร่งณจุด E นะคะ คือจุดนี้นะคะ ทีนี้เราจะไม่สามารถหาความเร่งได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่รู้ความเร็วต้นและความเร็วปลาย เพราะฉะนั้นนะคะ เราจำเป็นจะต้องหาความเร็วต้นและความเร็วปลายจากแถบกระดาษนี้ก่อน โดยวิธีหาความเร็วต้นนะคะ ให้เราพิจารณาที่จุดที่เราจะหาความเร่งก็คือจุด E นะคะ ความเร็วต้นให้มาดูที่จุดด้านหน้าจุด E ส่วนความเร็วปลายให้ดูที่จุดด้านหลังจุด E นะคะ เพราะฉะนั้นจุดด้านหน้าเนี่ยครูแล็บกำหนดให้เป็นจุด U นะคะ ส่วนจุดด้านหลังเนี่ยกำหนดให้เป็นจุด V นะคะ จุด U เนี่ยเราจะหาความเร็วต้นณจุด U กำหนดให้เป็น V ห้อยด้วยตัว U ส่วนจุดด้านหลังนะคะครูแล็บกำหนดให้เป็นความเร็วปลาย เราจะหาความเร็วณจุด V เพราะฉะนั้นครูแล็บจะเขียนเป็น V ห้อย V ไว้นะคะ เรามาหาความเร็วต้นนะคะสำหรับความเร็วต้นหาได้จากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t นี้ความเร็วต้นเนี่ยจะเป็นความเร็วต้นณจุด u เพราะฉะนั้นถ้าเราจะวัดความเร็วณจุดใดจุดหนึ่ง เราจะต้องวัดการกระจัดคร่อมจุดนั้น การกระจัดของครูแล็บนะคะ ก็เลยเป็น s ห้อย ด้วย d ถึง e หมายความว่าเราต้องวัดการกระจัดตั้งแต่จุด d จนถึงจุด e นะคะ แบบนี้นะคะ เวลาก็เหมือนกัน ทีนี้นะคะเราก็แทนค่าค่ะ จุด E เนี่ยเป็น 8.2 จุด D เป็น 4.8 นะคะ เราก็จะหาว่าช่วงนี้เป็นเท่าไหร่ แล้วก็นำค่าจากโจทย์นะคะ มาลบกันหารด้วยช่วงเวลา ช่วงเวลาก็คือ2ส่วน50 เพราะว่ามี 2 ช่วงจุด คำนวณออกมานะคะ ก็จะได้เป็น 85 เซนติเมตรต่อวินาที ทำให้เป็นเมตรต่อวินาทีโดยการหาร 100 นะคะ ก็จะเป็น 0.85 เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ความเร็วต้นแล้วนะคะ เราก็จะมาหาความเร็วปลาย ซึ่งจุดที่เราจะหาความเร็วปลายนะคะ คือความเร็วปลายณจุด V นะคะ สมการก็จะเป็น V ห้อย V ก็คือ V ณจุด V เท่ากับ S นะคะ วัดคร่อมจุด V ก็คือวัดตั้งแต่จุด E จนถึงจุด F เวลาก็เหมือนกันเลย วัดตั้งแต่จุด E จนถึงจุด F จากนั้นเราแทนค่าสมการค่ะ ก็จะเป็น 12.4 ลบ 8.2 หารด้วยเวลามี 2 ช่วงจุด เพราะฉะนั้นก็หารด้วย2ส่วน50 คำนวณออกมาก็จะได้ 105 เซนติเมตรต่อวินาที ทำให้เป็นเมตรต่อวินาทีก็จะได้เป็น 1.05 เมตรต่อวินาทีค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราได้ความเร็วต้น ความเร็วปลายเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะสามารถหาความเร่งได้ ซึ่งสูตรของความเร่งเนี่ย เราหาจากความเร็วปลายลบความเร็วต้นส่วนด้วยเวลาใช่ไหมคะทีนี้ความเร็วปลายของครูแล็บเนี่ยก็คือจุด v ห้อย v ส่วนความเร็วต้นคือจุด v ห้อย u เพราะฉะนั้นครูแล็บอาจจะเขียนเป็น vv ลบ vu ส่วนด้วย t นะคะ จากนั้นเรานำค่า vv ก็คือ 1.05 นะคะ กับ vu คือ 0.85 นะคะ มาแทนค่าในสมการ ส่วนด้วยเวลา เวลาวัดจากไหน เวลาให้เราวัดจากจุดที่เป็นความเร็วต้นจนถึงจุดความเร็วปลาย ซึ่งตัวนี้ก็มีอยู่ 2 ช่วงจุด เพราะฉะนั้นแทนค่าแล้วคำนวณออกมานะคะคำตอบจะได้อยู่ที่ 5 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในกรณีที่เรานะคะทำการทดลองแล้วเราเอาข้อมูลที่ได้นะคะมาเขียนกราฟ เรายังสามารถหาความชันของกราฟได้นะคะ ซึ่งความชันของกราฟ VT เนี่ยมันจะหมายถึงความเร่งนั่นเองนะคะ จากความชันนะคะหาได้จากสูตร delta y ส่วน delta x หรือ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1นะคะทีนี้เมื่อครูเขียนกราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูจะเลือกจุด 2 จุดบนกราฟนะคะ บนเส้นตรง พอครูเลือกจุดเรียบร้อยแล้วครูก็หาพิกัดค่ะ พิกัดแรกเนี่ยแกน x คือ 1.2 แกน y คือ 3.0 ค่ะ ส่วนพิกัดที่ 2 นะคะ แกน x คือ 5.5 นะคะ ส่วนแกน y คือ 7.4 นะคะ อันนี้ให้เราสังเกตจากกราฟเลย จากนั้นเอาข้อมูลนะคะมาแทนค่าค่ะ y 2นะคะก็คือ 7.4 ลบ y 1คือ 3.0 ส่วนด้วย x 2คือ 5.5 ลบกับ x 1คือ 1.2 ค่ะ จากนั้นเราก็คำนวณออกมานะคะคำตอบที่ได้จะเป็นความเร่งอยู่ที่ 1.02 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2ค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจกันนิดหน่อยค่ะ ข้อนี้นะคะให้แถบกระดาษมา 3 ช่วง ให้นักเรียนอธิบายนะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่ของแถบกระดาษที่ได้จากเครื่องเคาะสัญญาณเวลาทั้ง 3 ช่วงค่ะสำหรับนะคะช่วงที่1นะคะ ลักษณะของแถบกระดาษนะคะระยะห่างระหว่างจุด ถ้าเราสังเกตนะคะ จุดจะระยะห่างจะเพิ่มขึ้นนะคะ หมายความว่ามีความเร็วเพิ่มขึ้น หรือมีความเร่งนั่นเองนะคะส่วนระยะช่วงที่2เนี่ยระยะห่างระหว่างจุดคงที่นะคะ วัตถุจะมีความเร็วคงตัว แสดงว่าไม่มีความเร่ง ช่วงที่3นะคะ ระยะห่างระหว่างจุดลดลงค่ะ วัตถุมีความเร็วลดลง หรือมีความหน่วงนั่นเองสำหรับข้อที่2นะคะ ให้เขียนคำตอบลงในตารางให้ถูกต้อง ข้อ 2.1 จากแถบกระดาษที่กำหนดให้ ข้อที่ 1 จากจุด A จนถึงจุด B มีทั้งหมดกี่ช่วงจุดพอเราก็มาพิจารณาจุด A กับจุด B สำหรับจุด A อยู่บริเวณนี้นะคะ จุด B อยู่บริเวณนี้ เวลาเรานับช่วงจุดให้นับช่องว่างระหว่างจุดนะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จากแถบกระดาษนะคะ จุด A ถึงจุด B จะมีทั้งหมด 12 ช่วงจุดด้วยกันค่ะ แล้วเวลาที่ใช้จากจุด A จุด B เป็นเท่าไหร่ 1 ช่วงจุดเนี่ยจะมีเวลาเป็น1/50 วินาที แสดงว่า 12 ช่วงจุดเราก็คูณ 12 เข้าไปคือ 12/50 วินาทีนั่นเองค่ะสำหรับข้อ 2.3 ให้นักเรียนประเมินความเข้าใจของตัวเองนะคะ ให้คะแนนตัวเองเนี่ยเท่าไหร่ก็ให้ได้เลยค่ะสำหรับกิจกรรมการทดลองนะคะ เด็กๆ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดทำให้พวกเราไม่ได้ทำกิจกรรมการทดลอง แต่ว่าครูจะมีคลิปวิดีโอสำหรับให้นักเรียนชมนะคะว่าถ้าเราจะทำกิจกรรมการทดลองเนี่ยเขามีวิธีการทำกิจกรรมอย่างไร โอเค มาถึงแบบฝึกทักษะที่ 2.2 นะคะ เรื่องการหาปริมาณต่างๆจากเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะคะ ข้อ1เนี่ยระยะห่างระหว่างจุดบนแถบกระดาษต่างกัน เมื่อวัตถุดึงแถบกระดาษช้าๆ กับเมื่อวัตถุดึงแถบกระดาษเร็วๆเนี่ย มันต่างกันไหมข้อนี้ตอบได้เลยว่าระยะห่างระหว่างจุดเนี่ยแตกต่างกันแน่นอน ถ้าเราดึงกระดาษช้าๆนะคะ ระยะห่างระหว่างจุดจะน้อยกว่าการดึงแถบกระดาษเร็วๆนั่นเอง ส่วนข้อ 2 ระยะห่างระหว่างจุดบนแถบกระดาษต่างกันอย่างไร เมื่อเปรียบเทียบการดึงแถบกระดาษด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ กับอัตราเร็วไม่สม่ำเสมอ ค่ะสำหรับข้อนี้นะ ระยะห่างระหว่างจุดเนี่ยจะเท่ากันกรณีที่เราดึงด้วยอัตราเร็วที่สม่ำเสมอ ส่วนถ้าเกิดว่าเราดึงด้วยอัตราเร็วที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยระยะห่างระหว่างจุดเขาก็จะไม่เท่ากันนะคะ ส่วนข้อ 3 เวลาที่วัตถุใช้เคลื่อนที่ทำให้ปรากฏจุดแต่ละช่วงจุดเท่ากันหรือไม่ เพราะเหตุใดค่ะสำหรับข้อ 3 เนี่ยเวลาที่เราใช้ในแต่ละช่วงจุดนะคะก็คือ 1/50 วินาทีเท่ากันเพราะฉะนั้นแต่ละช่วงจุดมีเวลาเท่ากันก็คือ 1/50 วินาทีนั่นเองค่ะสำหรับข้อที่ 4 นะคะ แถบกระดาษในข้อใดมีความเร่งเป็น0ถ้าเราพิจารณานะคะ ความเร่งเป็น0หมายความว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็ว ถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็วระยะห่างระหว่างจุดจะต้องเท่ากัน ข้อนี้นะคะสามารถตอบได้คือข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 ถูกต้องค่ะ ต่อมาข้อที่ 5 นะคะ ในการทดลองลากแถบกระดาษของวัตถุผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาชนิดความถี่ 50 เฮิรตซ์ทำให้เกิดจุดดังรูปค่ะ แสดงว่าความเร็วของวัตถุเป็นอย่างไรนะคะ ข้อนี้ถ้าเราดึงแถบกระดาษฝั่งขวามือนะคะ จุดที่เกิดจุดแรกคือจุดด้านขวา สังเกตระยะห่างระหว่างจุดค่อยๆลดลง แสดงว่าความเร็วของวัตถุค่อยๆลดลงนั่นเองนะคะต่อมาข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 เนี่ยโจทย์ให้แถบกระดาษมานะคะ แล้วให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยระหว่างจุด AD นะคะ จุด A ถึงจุด B เนี่ยก็คือตั้งแต่จุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ จุด A ถึงจุด B วิธีการหาอัตราเร็วนะคะ เราก็จะใช้สูตร V เท่ากับ S ส่วน T S ของเราเนี่ยเราก็จะวัดตั้งแต่จุด A ถึงจุด B นะคะ นั่นก็คือตั้งแต่ 1.2 ถึง 12.0 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา 12.0 ลบ 1.2 ส่วนเวลานะคะ เวลาก็เป็น 1 2 3 4 5 6 มี 6 ช่วงจุด เพราะฉะนั้นก็เป็น 6/50 วินาทีนะคะ คำนวณออกมาจะได้อยู่ที่ 90 เซนติเมตรต่อวินาที หรือ 0.9 เมตรต่อวินาทีนะคะ วิธีแปลงนะคะก็คือเอา 90 หารด้วย 100 นะคะ หน่วยจะเป็นเมตรต่อวินาทีนั่นเอง ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะคะ ค่ะสำหรับข้อ 6.2 นะคะ โจทย์ให้หาอัตราเร็วณจุด B นะคะ ว่าเป็นกี่เมตรต่อวินาที วิธีการหานะคะ ในกรณีที่เราหาอัตราเร็วที่จุดใดจุดหนึ่ง เราจะต้องวัดคร่อมจุดนั้น เพราะฉะนั้นเราพิจารณาที่จุด B ค่ะ ถ้าเราจะวัดคร่อมจุด B ก็คือจุดด้านหน้าและจุดด้านหลัง แต่ข้อนี้บังเอิญว่าโจทย์เนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลของการกระจัดเรามานะคะ ก็คือไม่ได้บอกว่าเนี่ยจุดเนี้ยมันเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้เราขยับมาดูที่จุด A จนถึงจุด C นะคะ เวลาวัดให้วัดคร่อมจุด A ถึงจุด C เวลานับเวลาก็นับเป็นช่วงจุดตั้งแต่ A ถึง C เหมือนกัน นับเป็น 1 2 3 และ 4 นะคะ จากสูตร VB นะคะ V ที่จุด B เท่ากับ S ที่จุด A ถึง C และเวลาที่จุด A ถึง C นะคะ แทนค่าลงไปค่ะ จุด C คือ 6.2 จุด A คือ 1.2 นะคะ นำมาลบกันแล้วหารด้วยช่วงเวลาคือ 4/50 คำนวณออกมานะคะ จะได้ 62.5 เซนติเมตรต่อวินาที แปลงให้เป็นเมตรต่อวินาทีโดยการหารด้วย 100 นะคะ คำตอบข้อนี้คือ 0.625 เมตรต่อวินาที ตอบข้อที่ 1 ค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 เนี่ย โจทย์ให้หาอัตราเร็วณจุด C ว่าเป็นกี่เมตรต่อวินาทีนะคะ พิจารณาที่จุด C แล้ววัดคร่อมจุด C คร่อมจุด C มี x กับ y แต่ว่า x y ไม่ทราบข้อมูล เพราะฉะนั้นขยับมาดูที่จุด B และจุด D นะคะ วัดคร่อมตั้งแต่จุด B ถึงจุด D เลยค่ะ VC นะคะ หาได้จาก SB ถึง D หารด้วยเวลา TB ถึง D นะคะ ทีนี้เราก็แทนค่าสมการค่ะ ก็จะเป็น 12 นะคะ ลบ 2.5 หารด้วยช่วงเวลาคือ 4/50 วินาที เพราะว่ามีอยู่ 4 ช่วงจุดนะคะ คำนวณออกมาจะได้ 118.75 เซนติเมตรต่อวินาที หรือถ้าเราทำเป็นทศนิยมแค่ 1 ตำแหน่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1.2 เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ 4 นะคะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 โจทย์ให้หาความเร่งที่จุด x นะคะ ว่าเป็นกี่เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ข้อนี้ถ้าเราจะหาความเร่งที่จุด x ว่าเป็นกี่เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เราพิจารณาที่จุด x ก่อนเลยนะคะ จากนั้นการที่เราจะหาความเร่งเนี่ย หนูจะต้องรู้ความเร็วต้นแล้วก็ความเร็วปลายนะคะ ซึ่งความเร็วต้นเนี่ยเราหาแล้วนะคะ เราหาแล้วจากข้อที่ให้หา v ณจุด B นะคะ ก็คือเราหาแล้วได้ 0.625 เมตรต่อวินาทีนะคะ ส่วนความเร็วปลายนะคะ เราหาแล้วนะคะ ก็คือ v ณจุด C คือ 1.2 เมตรต่อวินาที จากนั้นให้นักเรียนเอาข้อมูลเนี่ยนะคะมาคำนวณหาความเร่งนะคะ ความเร่งจากสูตร a เท่ากับ v ลบ u ส่วน t นะคะ v ก็คือ v ณจุด c ส่วน u ก็คือ v ณจุด b นะคะ หารด้วยเวลาแทนค่านะคะ คำนวณออกมาคำตอบจะได้ อยู่ที่ 14.375 นะคะ ตัวนี้ครูจะทำเป็นจำนวนเต็มที่ไม่มีทศนิยมนะคะ เนื่องจากว่าช้อยของเราไม่มีทศนิยมนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบข้อ 2 คือ 14 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ อยากให้นักเรียนนะคะ เข้ามาทบทวนกันบ่อยๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ